เราสองคนความผูกพันกับเซ็นทรัลชิดลม
ครับสวัสดีครับผม TutorKrp นะครับก็วันนี้มา ร่วมงานที่ชิดลมนะครับเซ็นทรัลชิดลมก็ เป็น เจอโฉมใหม่ที่เซ็นทรัลชิดลมนะครับก็รู้สึกว่าดูทันสมัยมากขึ้นแล้วก็มีการแบ่งโซนต่างๆที่แบบว่าชัดเจนมากขึ้นก็สำหรับใครที่สายช้อปปิ้งนะฮะก็ผมแนะนำให้มาที่เซ็นทรัลชิดลมได้เลยนะฮะเพราะว่ามีสินค้าที่แบบว่าซื้อง่ายแบบเข้าปุ๊บพับแบบไม่ต้องเดินเดินเดินเยอะครับ
ใช่ซึ่งแบบเรียกได้ว่าสายแฟชั่นก็คือต้องห้ามพลาดเลยครับผมเพราะว่าที่นี่มีแบบสินค้าแฟชั่นแบบเยอะมากจริงๆครับ
เราชอบชั้นไหน
เออ
ชั้นสองครับ
จริงๆ ผมไม่แน่ใจแต่ เดินทุกชั้นเลยฮะใช่ไม่ว่าจะเป็นแบบสินค้าแบบพวกแบบน้ำหอมหรือว่า
อ่า
skincare หรือไปจนถึงแบบเสื้อผ้าอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่ะแล้วว่าเห็นว่าเมื่อเช้าไปรับปริญญา
ใช
ใช่ครั่บ
ก็คือตอนเช้า
ตอนเช้าผมไปรับปริญญามาก็รับปริญญาเสร็จปุ๊บผมก็เจอแฟนๆเสร็จผมก็รีบวิ่งมาที่นี่เลย
ใช่แล้วครับผม
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่มีแฟนๆไปร่วมรับปริญญาด้วยไป congrats ฮะแล้วก็มีติวเตอร์ไป congrats ด้วยฮะก็วันนี้ก็รู้สึก happy มากๆครับแล้วก็วันนี้ได้มาเจอพี่ๆนักแสดงอีกหลายคนมากๆเลยฮะที่งานที่ชิดลมนะครับ
เห็นว่ามีของขวัญพิเศษให้กันด้วยอ่ะ
ใช่ไปแล้วถือว่าเป็นของขวัญที่ เรียกได้ว่ารวบรับปริญญาปีใหม่คริสต์มาสเลยละกันใช่ อะไรไม่รู้
มีสองวง
อ่ะต้องอธิบายก่อนนะ
อธิบายมา
วงนี้คือวงที่ผมซื้อให้เขา
ซื้ออะไรนะ
วงนี้ผมให้เขาก็คือของขวัญของผมส่วนวงเนี้ยเขาซื้อมา ก็คือเป็นแหวนคู่ ใช่เพราะว่าเขาก็ให้ของขวัญผมเหมือนกัน แต่ไม่ได้ให้ธรรมดาก็คือให้เป็นคู่คู่กับตัวเอง
การใส่แหวนนี้
คู่กับตัวเอง
เป็นการมั่นสัญญากันหรือเปล่าว่าจะทำงานด้วยกันไม่
มือซ้ายมือขวาไม่ได้มือซ้าย
ไม่ใช่คืออันนี้คือเป็นคอลเลกชันคู่ฮะก็เลยอยากใส่คู่ เพราะคิด ออกคู่กันเป็นคอลเลกชันเดีย่วกันฮะ
ใช
ใส่แล้วมันเป็นยังไงคะใส่แล้วมันเป็นยังไง
ผมก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับแต่เพิ่งใส่วันนี้วันแรกฮะ
ใช่ก็คือแฟนๆแซวกันเยอะมากใช่
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือจะต้องแบบเช็ดเหงื่อบ่อยๆ
ใช่ก็คือต้องแบบต้องแบบ จับหน้าบ่อยๆอย่างเงี้ยอยากแบบ ยกมือขึ้นบ่อย
เห็นเขาใส่แล้วเป็นยังไงบ้างพอเห็นอีกฝ่ายใส่แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆก็สวยทั้งคู่นะแต่ว่ามันสองวงเนี้ยมันมีความใหญ่กับเล็กนิดนึงครับก็ถ้าวันไหนเบื่อวงไหนหรือว่าอะไรก็สลับกันใส่
ๆอ่า
อ่ะฝากผลงานดีกว่าค่ะ
ครับผมผลงานก็มีรักใต้พนันนะครับที่เพิ่ง on air จบไปนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับเราก็จะมีแบบ
คนแล้วนะ
โปรเจกต์ใหม่ครับผมซึ่ง เร็วๆนี้ก็จะมีการแบบถ่ายทำอะไรสักอย่างนี่แหละฮะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผม
ใช่ครับ ปีหน้ามีโปรเจกต์แน่นอนครับ ส่วนสิ้นปีนี้ก็ Happy New Year ทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่าโปรเจกต์ตอนช่วงสิ้นปีก็คิดว่าให้คนรอติดตามดูก่อนว่าตอนสิ้นปีเราจะทำอะไรกันบ้าง
ใช่ก็เรียกได้ว่าแบบไม่ปล่อยให้แฟนๆแบบเหงาแน่นอนครับผมแล้วก็จริงๆต้นปีหน้าก็ยังมีแบบ fan meet fansign อีกเรื่อยๆครับผม ก็อยากฝากแฟนๆทุกคนแบบรอติดตามแล้วก็ support พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
Welcome to Star Society.